สวัสดีค่ะ วันนี้มะนาจะมาอัปเดตนะคะ ต้นพญาจงอางด่างสามสี ที่มะนาสั่งเมล็ดนะคะ มาปลูกนะคะสี่เมล็ด แล้วก็ตอนนี้ผ่านมา สอง เดือนแล้วจากการเพาะเมล็ดนะคะ แล้วเราก็รอลุ้นอยู่ว่าทั้งสี่กระถางนั้นนะคะ เขาจะมีความด่างสามสีมาให้เราหรือเปล่า เพื่อนๆ ต้นนี้นะคะเป็นพญาจงอางที่มะนาเคยทำคลิปไว้หลายๆคลิปมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องก็มีความใบใหญ่สวยงามมากด้วย ลองจินตนาการดูนะว่าถ้าพญาจงอางด่างสามสีที่เราสั่งมาแล้วเขามีความใหญ่ได้ขนาดนี้ แล้วเขามีความด่างในใบแบบนี้เนี่ย มันจะสวยงามแค่ไหนนะ แต่ แต่เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าต้นพญาจงอางด่างสามสีอย่างที่เราคิดกับสิ่งที่เราได้นะคะ มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเพื่อนๆใจเย็นๆนะจ๊ะ รอตามชมไปพร้อมๆกันกับมะนาในคลิปนี้นะ เพราะว่าตอนนี้น้องก็เจริญเติบโตได้ประมาณนึง แล้วก็พอจะสังเกตเห็นได้แล้วว่าน้องจะมีความด่างสามสีให้กับมะนาหรือเปล่านะคะ ยังไงแล้วรอติดตามชมคลิปนี้กันให้จบนะจ๊ะ ปะเราไปชมต้นพญาจงอางด่างสามสีจากการเพาะเมล็ดของมะนากันเลยจ้า กระถางนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นตัวในส่วนของลำต้น เขาจะมีความเป็นลายลายของ เอ่อเอกลักษณ์ของต้นพญาจงอางแบบค่อนข้างจะเห็นชัดมากๆเลยนะคะ และนี้เป็นใบที่เพิ่งเกิดออกมาใหม่นะ แต่ที่เราจะดูเราไม่ได้ดูที่ตัวลำต้น เราจะดูที่ใบ ว่าใบของเขาเนี่ยมีความจะ ด่างให้เราหรือเปล่านี่มะนาก็มาให้เพื่อนๆชมนะ ว่าดูซิดูซิ ส่องทั้งในร่มส่องทั้งกลางแดดเนี่ย มีความจะด่างไหมจ๊ะ ให้แสงแดดส่องผ่าน น้องจะมีความด่างไหมจ๊ะ ก็ยังไม่เห็นวี่แววของความจะด่างนะคะสำหรับกระถางนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูกระถางต่อไปนะ ว่ามีความจะรอลุ้นด่างได้หรือเปล่านะคะ กระถางแรกผ่านไปแล้วมะนาวคิดว่ากระถางนี้ไม่น่าจะด่างนะ ดูกระถางที่สองนะคะ กระถางนี้กระถางที่สอง สองใบเหมือนกัน ลำต้นคือกันเนาะ ลำต้นเริ่มจะมีลาย ลายในส่วนของพญาจงอางให้เราเห็นแล้ว แล้วก็นี่มีหลอดใหม่กำลังแทงออกมา ส่วนใบนั้น เอาให้แสงแดดช่วยหน่อยจ้า แสงแดดจ้าช่วยหน่อยจ้า น้องด่างไหมจ้า น้องด่างไหมจ้า เพื่อนๆจ๋าช่วยกันหน่อยเร็ว ไม่เห็น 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 ไม่เห็นความด่าง ไม่เห็นความด่างแถมยังเห็นแต่ความเขียวปัดเลยนะคะ กระถางที่สองก็ยังคงความให้รู้สึกว่าไม่น่าจะด่างนะ แต่ก็ไม่เป็นไร รอดูกระถางที่สามนะคะ กระถางที่สามจ้า มาดูลำต้นก่อน ลำต้นก็เริ่มมีความเป็นลายพญาจงอางนะคะ มีลายคล้ายๆเกล็ดงูเล็กๆบางๆ ส่วนของใบนั้น นี่ใบนั้น แม่นาพยายามจะให้แสงแดดส่องผ่านเพื่อเราจะได้เห็นถึงความ ด่างหรือไม่ด่างได้แบบง่ายๆหน่อยนะ เพื่อนๆจ๋าช่วยดูหน่อย ไม่เห็นเนาะ เหมือนจะไม่เห็น ก็คือไม่เห็นแหละ ไม่อยากเข้าข้างตัวเอง ก็ยังไม่เห็นความด่างอีกเช่นกันนะคะ สำหรับกระถางนี้ ดูละดู ก็ยังเขียวปัดเขียวปัดเหมือนเดิม เขียวถึงเขียวที่สุด อ่ะ ไม่เป็นไร มาดูกระถางสุดท้ายกันนะจ๊ะ โอ้ แต่น้องแตกหลอดเตรียมจะแตกหลอดใหม่นะจ๊ะ รุ้นต่อไปจ้า กระถางนี้กระถางที่สี่จ้า กระถางที่สี่ เอาดูลำต้น ลำต้นก็มีความเริ่มจะมีความลายเป็นเกล็ดงูบางๆ มีแทงหลอดใหม่ออกมา ส่วนของใบนั้น นี่จ้าใบนั้น ส่วนของใบนั้นนะคะ นี่ให้แสงแดดช่วย ส่องผ่าน วิบวับวิบวับ ด่างจ้า ด่างตรงไหนจ้า ก็ยังคงเห็นความไม่ด่างอยู่เหมือนเดิม เขียว เขียว แล้วก็เขียว ก็มะนามาอัปเดต เพราะว่ามะนาอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ที่สั่งไม้ด่างที่เป็นไม้เพาะเมล็ดเนี่ย แล้วเราลองเลี้ยงดูเนี่ยค่ะ ก็อันนี้นะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่บางทีเราก็ต้องยอมรับนะ สำหรับการสั่งเมล็ดมาเพาะนะคะ แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้นะ มะนาคิดว่ามะนาก็จะรอลุ้นต่อไปนะว่าเขาจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรให้บ้างหรือเปล่านะคะ อืม แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นคือ เขียวและเขียวและเขียวและเขียว ทั้งสี่กระถางเลยจ้ะ ตามนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า สำหรับพญาจงอางด่างสามสีทั้งสี่กระถางนะคะมะนาก็ยังคงที่จะรอลุ้นเขาไปต่อนะว่าเขาจะมีความด่างให้กับเราอีกบ้างไหมอย่างไรนะคะ เพื่อให้ชัวร์แน่ๆเลยว่าเขาจะด่างหรือไม่ด่างนะคะ แต่ยังไงแล้วนะ มันก็เป็นอีกความสุขหนึ่งนะคะ ของการเลี้ยงต้นไม้นะ เลี้ยงแบบมีความสุขนะคะ เราอย่าไปกดดันตัวเอง ด่างก็ด่างไม่ด่างก็คือ ถ้าเขาจะด่างก็ด่าง ถ้าเขาจะไม่ด่างก็คือไม่ด่างแหละ มันก็คงทำอะไรไม่ได้นะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษานะ ยังไงแล้วนะคะ การปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็เป็นอีก เอ่อศาสตร์หนึ่งนะของความสุขนะคะ เราปลูกต้นไม้อย่างมีความสุขนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ด่างให้เรา แต่เราก็จะเลี้ยงเขาให้เจริญเติบโตแล้วก็สวยงามไปอีกในอนาคตนะคะ ก็คลิปหน้านะคะมะนามีต้นไม้อะไรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมนะ รอติดตามชมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ขอมาอัปเดตต้นไม้ของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แบบรัวๆหน่อยนะ เพราะว่ามะนาได้ตัดปักชำไปหลายต้นมากเลย และตอนนี้แต่ละต้นก็มีพัฒนาการของเขา ในแบบของเขาอะค่ะ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากชมต้นไม้หรือว่าให้มะนาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ แล้วมะนาจะมาพบกับเพื่อนๆตามที่เพื่อนๆแนะนำเลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีจ้า